สวัสดีครับนานาคนอังคารทุกท่านครับพบกับผมนะครับนี่ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับแล้วก็แบ่งปันสูตรนะครับสำหรับงานตกหน้าดินนะครับสำหรับวันนี้นะครับสูตรที่ใช้ก็จะเป็นสูตร หัวเชื้อลูกตาลนะครับ1กิโลนะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับนานาไปผสมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก วัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการผสมนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้หลายๆงานเนี่ยมันก็จะเป็น แบบพร้อมใช้นะครับใช้คู่กับระบบนินจานุ่นจ๋าครับสูตรนั้นที่เห็นตามในคลิป แบบนั้นคือพร้อมใช้นะครับ ส่วนที่จะทำวันนี้คือ ต้องเอาไปหมักอีกสัก3วันนะครับหมักทิ้งไว้นะครับให้กลิ่นมันซึมซับ กับเหยื่อที่เราผสมใหม่นะครับประมาณ3วันนะครับ แล้วก็จากนั้นเอาไปตกได้เลย ทีนี้เรามาดูวัตถุดิบครับที่ผมใช้กัน ที่ผมใช้นะครับเวลาเราผสมกันเองเนี่ย มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับวัตถุดิบตัวแรกนะครับตัวนี้เลยครับ หัวเชื้อลูกตาล1กิโลนะครับขนาด1กิโลเป็นลูกตาลหมักนะครับ ตัวนี้หมักไม่ต่ำกว่า1ปีแล้วนะครับตอนนี้ ความมันนี่สุดยอดเลยครับ หอมมัน ดูวัตถุดิบต่อมาครับตัวนี้เป็น ลำนะครับ ลำละเอียดทั่วไปนะครับที่เราใช้ตกปลากัน4กิโลนะครับ อัตราส่วนนะครับ4กิโล ถัดมาเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เราจะใส่ขนมปังไผ่เขียวนะครับ2ถุงเลยนะครับ เราใส่2ถุงเลย จากนั้นตัวนี้เป็นไฮเกรดนะครับพวกไฮเกรดเทอร์โบ ถ้าแถวบ้านนานามีก็ใช้พวก อาหารปลากินพืชนะครับประมาณครึ่งกิโล บดให้ละเอียดนะครับ ก็ใช้แทนตัวนี้ได้นะครับถ้าหาตัวนี้ไม่ได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น มะพร้าวนะครับ มะพร้าว ใครไม่มีมะพร้าวไผ่เขียวก็มะพร้าวขาวก็ได้นะครับ นี่ตัวนี้ครับเดี๋ยวเราจะใส่ไม่เยอะนะครับประมาณสักครึ่งถุง นะครับ 2-3 กำมือ2กำมือ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแยมโลนะครับ แยมโลตัวนี้เนี่ย ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ประมาณ2ถุงนะครับ ถุงละครึ่งกิโล ตอนนี้ผมมีถุง1กิโลนะครับ ตอนนี้ ก็ใส่ไปครับ ยำโลอีก1กิโล แล้วตัวนี้ก็พิเศษหน่อยครับ เพิ่มความหอมเร้าใจนะครับ โดยตัวนี้เลย ผมจะใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ หัวเชื้อกินทุเรียนครับนี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการผสมกันเลยครับ ขั้นตอนการผสมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากครับ ก็เอาทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่เป็นลำนะครับ ลำ4กิโลเลย จากนั้นเราก็ใส่นี่เลยครับ เทลงไปเอา วัตถุดิบต่อไป ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ดีมากครับ เดี๋ยวผมจะผสมด้วยมือ1ถุง ต่อไปถุงที่2ไข่เขียวนี่หอมแรงมากเลยนะยอด2ถุง ต่อไป ครึ่งกิโลครับสังเกต พวกอาหารปลากินพืชครับ ใส่ได้เลย ไปบดเอง หรือจะซื้อสำเร็จรูปที่เขาขายก็มีครับ ต่อไปไปนี่ครับ แยมโล ตามท้องตลาดเขาก็จะขายประมาณถุงประมาณครึ่งกิโล เราก็เอามาใส่สัก2ถุงครับ นี่ จากนั้น มะพร้าวครับ มะพร้าวคั่ว มะพร้าวที่มันแห้งแล้วนะคั่วหอม แห้งแล้วนะครับ นี่เป็นมะพร้าวไผ่เขียวนะครับ หอมแรงสูตรฉบับของปลายิ้มครับตัวนี้ ของละ พอสัก2กำมือพอครับ แค่นี้ครับ จากนั้น หัวเชื้อทุเรียน นี่นะ โอ้ หอมละมุนละไม กลิ่นนี่จัด นี่ครับนะสามารถผสมเองเลยนะครับเอาไปทำเองที่บ้านได้เลย กับสูตร หัวเชื้อสูตรเทพลูกตาลนะครับ สูตรนี้นี่ จัดมาเด็ด ที่แบบ สูตรนี้สำหรับคนที่ มีเวลาไม่รีบไม่ร้อนนะครับ หมักได้ แต่ถ้าใครอยากจะด่วนๆก็ ผสมคู่กับรำบ่มนินจ๋าโนจ๋าเลยครับ เอาละ จบ จากนั้นเดี๋ยวเราปิดฝานะครับ ก็โอเค เจ้า ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้ครับสำหรับการแนะนำสูตรตกปลาหน้าดินนะครับ การผสมหัวเชื้อลูกตาลนะครับสูตรเทพลูกตาล ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ